การครั้งหนึ่งนานมาแล้วที่หมู่บ้านเล็กๆในชนบทอันเงียบสงบมีบ้านไม้เก่าแก่หลังหนึ่งตั้งอยู่ปลายหมู่บ้านไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้เพราะร่ำลือกันว่าบ้านหลังนั้นมีผีบ้านผีเรือนสถิตอยู่ ยายมาลีหญิงชราผู้ดูแลศาลผีประจำหมู่บ้านเล่าให้เด็กๆฟังว่าผีบ้านผีเรือนคือวิญญาณบรรพบุรุษที่เฝ้าดูแลบ้านเรือนหากเจ้าของบ้านเคารพและบูชาวิญญาณก็จะปกป้องดูแลไม่ให้ภัยร้ายมาเยือนแต่หากลบหลู่หรือทอดทิ้งวิญญาณจะโกรธและกลายเป็นผีดุเมื่อเวลาผ่านไปบ้านหลังนั้นถูกทิ้งร้าง ไม่มีใครจุดธูปหรือถวายของให้ผีบ้านมาหลายสิบปีวันหนึ่งมีครอบครัวจากต่างจังหวัดย้ายเข้ามาอยู่โดยไม่รู้เรื่องอะไรเลยพวกเขาซ่อมแซมบ้านใหม่หมดทั้งยังรื้อศาลเก่าทิ้งไปโดยคิดว่าเป็นแค่ของเก่าไร้ค่าคืนแรกที่พวกเขาเข้าอยู่ทุกอย่างยังเงียบดีแต่พอถึงคืนที่สามก็เริ่มมีเสียงคนเดินในบ้านทั้งๆที่ทุกคนกำลังหลับไฟในห้องกระพริบวูบวาบข้าวของตกหล่นเองโดยไม่มีใครแต่ต้องลูกสาวคนเล็กบอกว่าเห็นคุณตาแก่หน้าเศร้ายืนอยู่หน้าห้องศาลเก่าแล้วร้องไห้เบาๆเมื่อความน่ากลัวเพิ่มขึ้นทุกวัน ครอบครัวนั้นจึงไปหายายมาลีเธอจึงแนะนำให้สร้างศาลใหม่บูชาขอขมาและตั้งของเซ่นไหว้ให้ผีบ้านผีเรือนตามประเพณี หลังจากทำตามคำแนะนำทุกอย่างก็กลับสู่ปกติไม่มีเหตุการณ์แปลกๆอีกเลยนับแต่นั้นมาครอบครัวนั้นก็เคารพศาลผีบ้านผีเรือนเสมอและเล่าเรื่องนี้ให้ลูกหลานฟังเพื่อเตือนว่าบ้านที่เราอยู่อาจมีผู้เฝ้าคอยดูแลอยู่ก็เป็นได้